โอเค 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 แล้วก็กลับมาอีกครั้งครับกับการถ่ายทอดสดครับ ผมยังงงอยู่เลยว่าสรุปผมเข้ามาจอยถูก ห้องหรือเปล่านะตามกำหนดการเขาต้องเจอกับรัฐาเกมมิ่งนะฮะ
Radiant team pick.
แต่ถ้าไม่ใช่ก็ ขออภัยนะฮะ
Dire team pick.
สรุปก็คือเป็น Tell Me Why ครับ เจอกับ IDOL JULZ นะครับนะตอนนี้ครับเราก็จะมาดู phase pick phase ban กันฮะของทั้งสองทีมฮะ งงๆอยู่เล็กน้อยนะฮะ เอ๋ยยังไงวะนะครับ โอเค ทาง IDOL JULZ เนี่ยเลือกแบนไปก่อนนะครับ เป็น โอ ดี ครับ แล้วก็เป็นเข้าแล้วจ้ะ เข้าแล้วจ้ะ เข้าเอ่อเป็น โอ ดี ครับ แล้วก็ Batrider ฮะ ตามที่เราเห็นทั่วๆไปครับ ส่วนทาง Tell Me Why ฮะ
Ten seconds remaining.
เลือกแบนเป็น Nyx Assassin แล้วก็วิเศษนะครับ แล้วก็เลือก ไอ โอ มาฮะ ประจำ
Five seconds remaining.
ทีมนำแก๊งนะฮะ
Reserve time.
แล้ว IDOL JULZ ครับ หยิบ Life Stealer มา ฮะ
Dire team pick.
ผมยังงงอยู่เลยนะฮะ ว่าทำไมกลายเป็น IDOL JULZ แล้วก็พักครับมาประจำเลน กลาง
Radiant team pick.
อืม
Naga Siren. Radiant team ban.
ก็ใช่เหรอ ผมว่ารู้สึกทีมนี้จะทีมไทยนะ IDOL JULZ เนี่ย ผมงงอยู่แหละ เพราะตะกี้เห็นเขาคุยกันเป็นภาษาไทยนะ แต่ช่างเหอะฮะ ตอนนี้ครับ Tell Me Why ครับ หยิบนากาไซเลนมาฮะ
Ten seconds remaining.
นากาไซเลน คือเดี๋ยวนี้ความหลากหลายในการเล่นเนี่ยมันมีค่อนข้างสูง ผมก็ เลย
Dire team ban.
ชักเดาไม่ออกแล้วว่า นากาไซเลนเกมนี้เนี่ย จะเป็น support หรือว่าจะเป็น carry นะฮะ อืม โอ้โห หวดยับนะฮะ บังซิโรตีประกาศก้าวฮะ หวดยับแน่เกมนี้นะครับ
Radiant team ban.
แล้ว IDOL JULZ ครับ แบนเป็น Gyrocopter ไปนะฮะ ก็หลังบ้านคนไหนดูอยู่ฮะ รบกวนแก้เทคให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วเป็น phase ban ที่ สี่ ครับ ของ Tell Me Why ฮะ เลือกแบนเป็น Lone Druid ครับ ส่วน IDOL JULZ ครับ เลือกที่จะแบนเป็น Chaos Knight ไปนะฮะ อืม ตามติดชีวิตเด็กเรียนนะครับ IDOL JULZ ครับ เลือกเป็น Shadow Demon มา
Radiant team pick.
แล้ว Tell Me Why ฮะ เลือกเป็น Natural Prophet ครับ แก๊งกัน ยาวๆฮะเกมนี้
Dire team pick.
Natural Prophet ไอ โอ Naga Siren จริงๆเขาน่าจะมีตัวหยุดอีกสักตัวหนึ่งนะ แต่เราต้องดูฮะว่าเขาจะเลือกเป็นอะไรมา
Ten seconds remaining.
ตอนนี้เป็นตัว
Five seconds remaining.
pick ครับตัวที่สี่ครับของทาง Idol Juice และ Dark Seer หลุดมาฮะจังหวะนี้
Radiant team pick.
เจอของ Tell Me Why ฮะจะเล่นเป็นตัวอะไรเอ่ย ยังขาดตัวที่ ยังขาดตัว mid lane อยู่ถ้าถ้าถ้าจำแนกตามฮีโร่นะยังขาด mid lane อยู่ยังขาด เลนไกลอยู่นะถ้าไม่นับ Nature Prophet จะดูจาก line up พอ ไอ โอ โผล่มาก็น่าจะ gank กันโอ้โหอย่างนี้ จีใจฮะเป็นเออร์ซ่าติดทีมมาแต่ว่าตัวหยุดมันจะน้อยเป็นไหมฮะหรือว่าไม่ต้องการจะหยุดแล้ว
Dire team ban.
ก็ต้องดูฮะว่าเออร์ซ่าเกมนี้ครับจะสามารถ
Ten seconds remaining.
เอ่อเล่นได้ฮะทัดเทียมกับ เออร์ซ่าในตำนานหรือเปล่าฮะ reset ของเรา
Five seconds remaining.
<laughs> แต่ตอนนี้เป็น turn ban ครับตัวที่ห้าของทาง
Reserve time.
Idol Juice ดูจากในมอนิเตอร์แล้วผมมันมัน สวัสดีครับคุณธนภัทรครับ เราแวะมาถ่าย Tell Me Why บ้างครับ นะเพื่อจะได้ไม่เบื่อนะฮะย้ายมาถ่ายทีมนู้นทีมนี้สลับกันไปดีกว่านะครับอ่าแล้ว
Radiant team ban.
Idol Juice ครับเลือกแบนเป็นชาพา Assassin ไปครับขณะที่ Tell Me Why ฮะเลือกแบนเป็นจากิโร่นะครับอืม
Dire team pick.
เราเปลี่ยนการเปลี่ยนคู่การถ่ายบ้างนะฮะจะได้แบบกระจายกระจายออกไปให้ดูสถานการณ์โดยรอบดีกว่า Idol Juice ครับตอนนี้เป็น pick ตัวสุดท้ายฮะ เขายังขาดตัวพี่เลี้ยงอีกหนึ่งตัวครับ
Ten seconds remaining.
ตอนนี้ที่ยังหลุดอยู่นะฮะก็มีลีน่านะฮะที่มักมักจะเอามา
Five seconds remaining.
combo กับ Shadow Demon หรืออาจจะเป็นเลอแชก นะ ฮะจริงๆก็มีหลายตัวอยู่ครับ
Reserve time.
เลอแชกลีน่า อาชมิดก็ได้มั้งถ้าจะเอามาเป็นพี่เลี้ยง สวัสดีครับคุณสหพันธรัตน์นะครับ สวัสดีครับคุณอาชุดีนะฮะ ถ้าจัดมาอย่างนี้เนี่ย นากาเซเลนโอกาสที่จะเป็น sup ค่อนข้างสูงนะ เพราะว่ามีเออร์ซ่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ Nature's Prophet เองก็เออมันกึ่งกึ่ง semi sup semi carry อ่ะ มันมันกึ่งกึ่ง นากาเซเลนอาจจะเป็น sup ครับ แล้วเป็นเบนเอลิเมนทัลมาฮะสำหรับทางอ d เดอร์ จูส
Radiant team pick.
ตอนนี้ตัวสุดท้ายครับ เป็นตัวยืน mid lane ของทาง Tell Me Why ฮะ ครับเห็นครับคุณเฮหมูครับเห็นครับ อ๋อ นึกว่ามูชิ <laughs> เฮ้ย ผมไม่เอามูชิมาเล่นนะครับ มูชินี่คือผมยกไว้อีกระดับแล้วครับ
Ten seconds remaining.
มูชินี่คือเออร์ซ่าอีกระดับแล้วฮะตอนนี้
Five seconds remaining.
ตอนนี้เหลืออีกสองวิครับ แล้ว reserve time ฮะ
Reserve time.
ตัวสุดท้ายแล้วอ่ะ ใช้เวลาคิดนานนิดนึงฮะสำหรับ mid lane ของ Tell Me Why หรือเขาจะเอานากาเซเลนไปเล่น mid lane ครับ ไม่รู้นะครับ เห็นดีครับ เห็นครับ ผมต้อง เอ้ย ช่องแชทมันเพี้ยนไปละนะครับ โอเคฮะ แล้วเป็น Dragon Knight ครับที่จะอยู่เลนกลางฮะ ตัวหยุดเกมนี้ก็มีจริงๆก็เยอะนะ มี slow หนึ่ง Ensnare หนึ่ง stun สองนะครับ ส่วนทางฝั่งของ Idol Juice เนี่ยมี stun เป็น mini stun อ่ะเป็น mini stun สองนะครับ แล้วก็เป็น slow หนึ่งนะฮะแล้วก็หยุดอีกสองถึงถึงสอง skill สาม skill ก็ถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงแล้วกันนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดฮีโร่นะฮะ เดี๋ยวเรารอเข้าไปในหน้าเกมก่อนดีกว่านะ ตุ้มตุ้มตุ้มก็ต้องบอกก่อนนะว่าปกติผมเล่น Dragon Knight เป็นหลักนะฮะ เพราะฉะนั้นใครครับอย่าทำให้เสียชื่อ Dragon Knight นะฮะ เพราะผมเล่นอยู่นะฮะ ไม่มีเหตุผลอะไรเลย คือผมเล่นนี่แหละนั่นแหละ
Prepare for battle.
โอเคฮะ เรามาดูการจัดฮีโร่และจัดเลนนะครับน็อกซึมครับ เล่นเป็นนากาไซเลนครับเจไทแลนด์ไพรครับสองศูนย์หนึ่งสามกูรักแค่ฟันครับกูรักแค่ฟันอัปเปอร์ครับอัปเปอร์จับ ไอ โอ ฮะ ในขณะที่อ่าอ่าหมีแล้วกันนะฮะ เออร์ซ่าของเราครับ หยิบเป็น นั่นแหละ คนนั้นนะหยิบเออร์ซ่ามานะฮะ ส่วนใครครับดากอนไนท์ฮะ ส่วนทางด้านของทีมจูสครับ เป็นถาดฟอร์สนะฮะ Shadow Demon ครับ เอ่อซินนะฮะ เป็น Life Stealer เอวาเคเลละนะครับเบ Elemental นะ เบสเพซีครับนะเบสเพซี อยู่ก็มูชิบเหรอเย่โดเดสเอาโอเวอร์นะฮะ เล่นเป็นดาร์กเซียครับ
Thirty seconds to battle.
และส่วนเดอร์บี้ครับเล่นปักครับ การจัดเลนของจูสเนี่ยค่อนข้างที่จะประหลาดใจผมเล็กน้อยนะฮะ เขาเลือกที่จะเอาดาร์กเซียเนี่ยอยู่กลางครับ ในขณะที่เลนป่านะฮะให้เดอร์บี้ครับและจัดสามชนนะฮะเป็น Shadow Demon Life Stealer แล้วก็เบ Elemental ครับ เย่มีการ buff กันเล็กน้อย ถ้าดูจากชื่อฮะ ผมว่าก็น่าจะไอคนนี้แหละฮะ บังบัง
The battle begins.
ผมไม่รู้นะฮะว่าคนไหน หรือคนนี้ฮะ ผมไม่รู้ว่าจะจริงๆนะ ไม่รู้นะว่าเขาใช้ชื่ออะไรกันนะ บี ซี นะครับ เล่น Natural Prophet เริ่มเกมมาฮะ ก็เป็นการเก็บ rune ครับของทางเออร์ซ่าได้ double damage มา อัปเปอร์ตามประกบอยู่ครับ ใครครับดราก้อนไนท์ฮะ เจอกับโดสเดย์เอาโอเวอร์ครับที่เลนกลาง เอาดาร์กเซียมากดดราก้อนไนท์เจอเผาหน้าไม่ไปครับ Ion Shell ฮะ ก็ทำ damage ได้พอสมควรครับ และเลนสามฮะ น่าจับตามากครับ เจอหลับไว้ เชื่อมมาฮะแล้ววิ่งไล่ พยายามจะวิ่งไล่ครับ อย่างที่เห็นนะ โอ้แล้วเหมือนจะเจอเหยื่อครับ นากาเซเลนครับ เมื่อกี้เกือบจะ Ensnare จับไว้ได้ฮะ แต่ว่าไม่ทันนะ
Denied.
ถึงด้านเลนกลางครับ ก็สถานการณ์ก็โอเคอยู่ครับสำหรับดันดราก้อนไนท์มานาไม่ค่อยมีใช้ฮะ แต่ก็ยังพอได้อยู่ ส่วนทางด้านเลนไกลครับเนโชโพเพกับปาร์คครับ
Radiant's top tower is under attack.
ก็ ยัง ยังไม่ค่อยดูเดือดมากฮะโอ้แต่ล้วงเข้ามาลึกเหมือนกันครับสำหรับทางเบอร์บี้ครับ ยังล้วงเข้ามาลึกพอสมควรนะ แล้วจังหวะนี้พยายามใช้อิลิซาลีโอฟครับ หลุดออกไปฮะ โอ้รอดไปได้ครับ ทางด้านเลนขวาเนี่ยเป็นประเด็นมากฮะ เพราะว่าถ้าโดนจับเมื่อไหร่โอกาสตายสูงมากๆครับ ไม่ว่าตัวอะไรก็ตาม โชคดีครับที่ทางจูสเนี่ยมีตัวที่หยุดได้ค่อนข้างเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็น Shadow Demon ครับ อย่าเรียกว่าตัวหยุดเลยนะ เรียกว่าตัวซื้อเวลาดีกว่า
Denied.
กำมาดูจากหุ่นได้ไงปัชผมไม่เล่นครับฮีโร่ใช้ความสามารถผมไม่เล่นนะ ผมเล่นฮีโร่เอาเอาหลอกเดียวครับ ดาร์กเซียในจังหวะนี้ก็ไปเก็บ rune มาครับ และด้านเลนขวาฮะ ใช่ไหม ถ้าดูจากชื่อก็น่าจะเป็นบังเซลโรตีใช่ไหมฮะ แม่ โอ้แล้วจังหวะนี้ครับ Dark Seer ฮะโอ้โหวิ่งวิ่งมา
Radiant's courier has been killed.
เก็บ courier ครับของทางฝั่ง Tell Me Why ไปได้ก่อนฮะ ด้านบนก็มาสะเงาะสะแงะกันไปฮะจังหวะนี้เออร์ซ่าวิ่งไล่ตบ Lifestealer ครับ เกมนี้พลาดไม่ได้ฮะเพราะว่าการฆ่าของเขาเนี่ยรวดเร็วมากนะสำหรับเออร์ซ่าฮะ เจอตบติดเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสตายสูงสุดๆ Shadow Demon พยายามจะจับไว้ฮะเจอเอสแนเบนเอเลเมนเตอร์พยายามจะมาช่วยแล้วหลับ ไอ โอ ไปครับจังหวะนี้เออร์ซ่ามาซ้อนไว้ครับ Nature's Prophet ตามมาล็อกอย่างดีฮะแล้วหลับไว้อีกแล้ว แล้วเป็น kill ครับของน้องเออร์ซ่าฮะเก็บ Shadow Demon ไปได้
My claws are red with the gore of first blood.
โอ้ขนาดโดนลด damage ฮะก็ยังฆ่าได้อยู่ดีครับสำหรับทางเออร์ซ่านะฮะ ตอนนี้ครับเออร์ซ่าเนี่ยได้เป็น Ring of Basilius มาเรียบร้อยแล้วครับ <coughs> ทางล่างเลนกลางฮะก็ถือว่าสูสีครับ Dragon Knight ตอนนี้เลเวลสี่ครับแต่ว่า Dark Seer เนี่ยเลเวลห้านะต่างกันหนึ่งเลเวลครับ Lifestealer มาครับยังไงฮะ มายังไงฮะแล้ว โอ้โห Lifestealer เองก็ไม่กล้าเข้านะครับเพราะว่าถ้าเจอสาย สายจูงของอัปเปอร์เข้าไปเนี่ยของ ไอ โอ เข้าไปในโอกาสตายและเจออีกแล้วฮะเจอล็อกไว้อีกแล้วครับแต่ว่าเบลเลเมนเทอร์มาหลับไว้ฮะสะบัดน้ำใส่ไปฮะแล้วกด slow มาฮะ Nature's Prophet ตามมาล็อกไว้ครับแล้วเจอ Amplify damage ตายไปครับเป็น Nature's Prophet ที่เก็บไปได้จังหวะนี้ครับ Lifestealer โดนล็อกอยู่ต้นไม้ครับแต่ว่ากัดและหนีออกไป Nature Nature's Prophet ครับกับ ไอ โอ นะฮะสองตัวนี้ครับอันตรายมากๆครับ ถ้ามาด้วยการในโอกาสฆ่าได้สูงสุดๆเก็บเลเวลอยู่ครับอยากจะฆ่าก็ teleport มาแค่นั้นเอง แล้วก็แล้วก็ warp กลับไปไป
Dire's structures are fortified.
เก็บเลเวลนะฮะ โอ้ เฉือนมากๆครับสำหรับ Tell Me Why เกมนี้ครับไม่ให้โอกาสของจูสได้เข้ามา เก็บเลเวลเลย เลนกลางฮะตอนนี้ Dark Seer ครับเลเวลห้าแล้วได้ Rune Haste อยู่ในตัวฮะ Dragon Knight หายไปจากสารระบบแล้วตอนนี้อยู่ที่บ้านนะออกเป็น Stout Shield แล้วก็กิ่งไม้ครับลำบากนิดนึงเลเวลห้าเท่ากัน ทางจูอิสครับพยายามจะปักหวาดนะฮะก็ดักกันการดึง creep นะฮะ โอ้อย่างที่เห็นนะฮะ พอ ไอ โอ กับเออร์ซ่ามันอยู่ด้วยกันเนี่ยใครจะเข้ามาก็ลำบากนะฮะ โอ้แล้วจังหวะนี้ฮะโอ้ Dark Seer ครับมันจะลึกไปแล้วครับเจอตบ ไอ โอ มาซ้อนไว้ครับ พยายามจะวิ่งหนีฮะเบเลเมนเทอร์อยู่ด้านบนเจอ slow แต่ว่าไม่โดนใครครับ
Ours, not yours.
Dark Seer เปิด Rune Haste อยู่นะฮะแล้ววิ่งไล่ มาไอรอนเชล
Radiant's bottom tower is under attack.
โอ้มากันหมดทั้งทีมครับสำหรับทางจูอิสครับสี่ตัวเลยทีเดียว โอ้โห เออผมลืม stat ได้ไงเนี่ย ตอนนี้ score last hit ครับอยู่ที่ Dark Seer นำอยู่ครับแล้วก็เป็นเออร์ซ่าที่นำมานะ
Dire's middle tower is under attack.
ปักตาม ติดๆครับแล้วเป็น Dragon Knight ครับกับเอ่อ Nature's Prophet นะฮะ จังหวะนี้ฮะ Dark Seer ครับยังไม่ไปไหนฮะ แล้วอ้าวเออร์ซ่าจะไกลเกินไปหรือเปล่าครับเออร์ซ่าฮะ Dark Seer มาครับ Iron Shell เผา ไอ โอ ล็อกไว้ ใช้ Surge วิ่งตามมาฮะเอามันจะตามไกลไปแล้วเบเอเลเมนเตอร์ครับนึกว่าจะใช้ skill ฮะแต่ว่าไม่ได้ใช้นะ จังหวะนี้เออร์ซ่าครับวิ่งเร็วฮะแล้ว สะบัดน้ำฮะโอ้โห
Radiant's bottom tower is under attack.
อ้าว Lifestealer ครับเจอ slow ติดไว้เบเลเมนเท อร์ลด attack ไปฮะ
Dire's middle tower is under attack.
Dark Seer เข้ามาลึกมากๆครับ
Radiant's top tower is under attack.
โอ้โห คืออย่างเงี้ยพอเราพอเราขึ้นเสียงปุ๊บเขาไม่เข้าอ่ะเราขึ้นฟรีนะเนี่ย
Dire's middle tower is under attack.
โอ้ตอนนี้กลายเป็นว่าทางฝั่งของจูสกลับมาทั้งทีมฮะ เออร์ซ่ากลัว Dark Seer ฮะไม่กล้าเข้าลึก มีการส่งสัญญาณนะบอกว่าให้ไปกันที่ป้อมกลางนะครับ แล้วก็เริ่มทยอยกลับครับทีละคนนะ จะมีการจับคนช้าหนึ่งนายหรือเปล่าครับจังหวะนี้ มาก็มากันทั้งทีมฮะสำหรับทางจูส Lifestealer ครับตอนนี้มาอยู่เลนกลางครับเก็บเลเวล ผ่านไปเจ็ดนาทีครับฆ่ากันไปสองศพนะฮะ เนี่ยเปิดอยู่ ก็ต้องขออภัยจริงๆเปิดให้แล้วนะฮะแต่ว่าอีกสองนาทีครับกว่าจะเห็นนะฮะ ตอนนี้ไม่มีอะไรให้ดูเยอะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างอยู่กันไกลนะ เรามาดูของกันดีกว่าครับตอนนี้เออร์ซ่าได้ Phase Boots มาเรียบร้อยแล้วครับ Dark Seer ได้เป็น Arcane Boots เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่อัปเปอร์ครับ ไอ โอ นะยังของธรรมดาอยู่ครับเป็น Healing Salve แล้วก็เป็น Magic Stick ครับ นากาเซเล่นเกมนี้ฮะเขา เล่นเป็น support นะครับของก็จะเป็นออก sup นะฮะแล้วก็เศษแมสเนี่ยตามมา ทางด้านเลนกลางฮะ Dragon Knight ครับ ออกเป็น Bracer มาเรียบร้อยแล้วฮะ คิดว่าน่าจะต่อเป็นกลองครับ Stout Shield แล้วก็ Boot of Speed พร้อมกับของ support ทั่วไปแล้วก็เป็นขวดนะฮะ ส่วนทางซินครับ Lifestealer ครับ ออกเป็น Phase Boots แล้วก็ Stout Shield เช่นกันครับ จังหวะนี้โอ้โห โดน stun ดักหน้าเข้าไปฮะ แล้วเผาเก็บไปอย่างรวดเร็วครับสำหรับคางไคฮะ Nature's Prophet ครับ teleport มาฮะเสกต้นไม้ ไว้
Dire's middle tower
ยังวิ่ง ไล่อยู่ล็อกไปฮะ
has fallen.
แล้วเจอรวบครับ Nature's Prophet มาช่วยเขาแล้วตายไปเองครับจังหวะนี้ครับ Dark Seer ฮะตายไปเช่นกัน เดี๋ยวพี่พยายามจะมาดีมคอยดักไว้แต่โดนเผาแล้วฆ่าไปครับ เป็นอัปเปอร์ครับไอ
Dire's middle tower is under attack.
โอ ครับ ลูกตุ้มพลังวิเศษของเขาฮะฆ่าไปได้ <laughs> โอ้โห เจอลูกชิ้นดิดหน้าครับ ตายไปเลย โอ้โห เดนชอปโพเพจครับ พยายามจะมาช่วยนะฮะ แต่ว่ามาไม่ทันนะฮะ มาตายเป็นเหยื่อสังเวยแทนดากอนไนท์ไป ผ่านไปเก้านาทีครับ ฆ่ากันหกศพนะ
Dire's bottom tower is under attack.
ตอนนี้ฮะ เออร์ซ่าจะเอาโลชานกันเลยครับ ในนาทีนี้ แต่ว่าทางฝั่งของจูสครับ เขาเห็นนะฮะ เขาเห็นนะครับ ทางฝั่งของเออร์ซ่าเองก็เหมือนจะรู้ทันนะฮะ โอ้ยอย่าเลยครับ ยิ่งกินยิ่งแหบฮะ
Double damage!
และได้ rune double damage ไปฮะ Dark Seer ฮะ เหมือนจะเป็นประเด็นครับจังหวะนี้ อะยังไงครับ นากาเซเล่นสะบัดน้ำใส่เออร์ซ่าพยายามจะเข้ามาฮะแล้ว warp หนีแต่ว่า damage มันเยอะไปครับ
Nature's prophet,
เออร์ซ่าเก็บไปได้ครับ
your presence foretell. <laughs>
ตัดสินใจ warp ได้ดีฮะแต่ว่ามันช้าไปนิดเดียวครับ อ่าแล้วตอนนี้ ไอ โอ ครับ ไอ โอ มาตรงนี้ฮะ ตอนนี้วิ่งไล่ตบครับ Lifestealer ตายไปเบเลเมนเทนครับจะตายเป็นศพที่สองฮะแต่ ว่าติด stun เนี่ยของดีม
Consider yourself lucky.
คอย
A dead mother would have done much worse.
โอ้
Dire's bottom tower is under attack.
โหดเกินนะครับสำหรับชัง Tell Me Why ฮะวันนี้เออร์ซ่าตัวนี้ครับดุมากๆครับ
Dire's top tower is under attack.
Nature's Prophet ครับจับคู่มากับ ไอ โอ ฮะมาดัน tower ทางด้านขวานะฮะ Shadow Demon ก็
Dire's bottom tower is under attack.
เหมือนจะเหมือนจะเป็นประเด็นนะฮะเจอสายบุกไว้อีกครั้ง stun แล้วก็ตายไปครับ
Oh.
โอนิ่งไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับชัง Tell Me Why ครับ แปดหนึ่ง
Dire's structures are fortified.
ฮะ
Dire's bottom tower has fallen.
Dark Seer ฮะ ไม่เข็ดครับ ยังมา ต่อ
Dire's top tower is under attack.
ใครจะเข้ามาใครจะเข้ามาลองวิชาครับได้ทั้งนั้นฮะเออร์ซ่าตัวนี้บอก
Dire's top tower has fallen.
อัปเปอร์เล่นลืมตายจริงฮะ
That was kind of you.
กระตุกเหรอครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกราฟการเงินรวมดีกว่านะฮะ การเงินรวมตอนนี้เออร์ซ่าครับนำครับดากอนไนท์นำฮะและเนเชอร์โพเพตนำครับสามอันดับแรกเป็นของทาง Tell Me Why ทั้งหมดครับ เออร์ซ่าจังหวะนี้ยังไงฮะขึ้นมาตรงกลางเดียวๆจะเปรี้ยวเลยครับ ต้องถอยฮะ Rune Haste อยู่ทางด้านซ้ายมือครับ และเหมือนเป็นทางฝั่งจูริครับที่เห็นเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ไปเอา ดากอนไนท์เผาหน้าไป แล้วต้องถอยฮะสำหรับทางดักเซียครับ ไม่ได้พากนานนะฮะคือคอมันยังไม่ชินนะฮะ จังหวะนี้ครับต้องบอกว่า Tell Me Why ครับเดินเกมได้โหดขิงๆฮะแล้วก็ฆ่าไปแล้วแปดศพ ตอนนี้ทางฝั่งของจูสครับต้องเริ่มหาพื้นที่ฟาร์มแล้วฮะเพราะว่าถ้าอย่างนี้ไม่เกิดครับ โมเมนตัมของเกมเนี่ยตอนนี้เทลเทลวีวายเนี่ยยังนำอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือว่าทาง อี เอ็กซ์ พี ครับ และเจอแล้วฮะเป็น Rune Haste มีการส่งสัญญาณฮะสัญญาณบอกว่า ให้ไปตรงนี้นะ เบเอเลเมนทัลครับเมนแซฟใส่คีปเรียบร้อยเก็บตังค์ไป และเออร์ซ่ากับ ไอ โอ ฮะอ้วนผอมจอมโซนครับ โอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าเขาได้ blink แล้วนะสำหรับทางเออร์ซ่า เลือกที่จะเป็น blink มาก่อนครับ ทางฝั่งของจูสครับนึกว่าทางเออร์ซ่าจะเอาโรชานนะฮะ มีวาดดักอยู่ครับ โอ้แล้วมายืนให้เห็นกันจะๆอย่างนี้ Nature Prophet ก็ฟาร์มสบายครับด้านซ้ายมือ เออร์ซ่าตอนนี้มากายโอสองคนครับ ปักมาดีมคอยดักไว้เออร์ซ่าครับหนีไปได้ฮะ อัปเปอร์ครับใช้สายจูงฮะ แต่ว่าไม่รอดเอลูซารีโอฟครับดากอนไนท์มาจากไหนไม่รู้ stun หน้าปักไว้ฮะและเก็บ kill ไปได้เออร์ซ่ามาโหดมากครับและฆ่าปักไป ดากอนไนท์ตอนนี้ครับวิ่งไล่ตามมาอยู่ครับเจอลด damage จุยส์ครับ พยายามจะหนีฮะแต่ว่าเจอหลับครับของน็อกซึมดักไว้นากาเซเลนหุบเข้ามาครับในช่องโพเบตล็อกไว้เอสเนดักไปฮะแล้วเป็นเออร์ซ่าที่เก็บไปได้ครับส่วนทางด้านบนฮะเป็นดากอนไนท์ที่ตามดาร์กเซียอยู่ครับอีกนิดเดียวแล้วนั้นอีกนิดเดียวและเออร์ซ่าครับฆ่าไปครับ แล้ว แล้วยังไงฮะ จะ จี จี กันเลยเหรอฮะ โอ้โห มีการ buff คู่แข่งนะครับสำหรับทาง Tell Me Why ครับ มีการ buff กันเล็กน้อยนะฮะ สิบสอง สองกรัมนะฮะ We not juice นะครับนะ just fan นะฮะ
Dire's bottom tower is under attack.
ตอนนี้ครับทางฝั่งของ Tell Me Why ครับ ก็มาเก็บป้อมทางด้านขวาอย่างรวดเร็วฮะ โอ้โห เข้มมากนะฮะ แล้วโอ้โหจังหวะนี้ครับ ปักดูมามาไม่ดูตามมาตาเรือฮะ แล้วตายไปตรงหน้าต่อหน้าเลย
Roshan has fallen to the Dire's bottom tower has fallen.
เออร์ซ่าครับได้เป็น Aegis of the Immortal มาแล้วครับ นากาไซเลนเจอลด damage ไปฮะ แล้วตามไปฆ่าทางด้านบนนะสำหรับเออร์ซ่า โอ้มันจะ buff กันเกินไปแล้วสำหรับ Tell Me Why นะฮะ แล้วก็ยัง จี จี ฮะจริง จี จี ไม่เลิกครับ
Dire's middle tower is under attack.
Why me นะฮะ เบนบอกทำไมต้องเป็นหนูด้วยอ่ะ Tell Me Why ฮะ
Radiant victory.
แล้วจบครับ สิบหก นาทีฮะ หนึ่ง หกนะฮะ เอ๊ะหนึ่งหก เอ๊ะหนึ่งหก หนึ่งครับหนึ่งนะฮะหนึ่งหกครับหนึ่งหก สิบหกนาทีเท่านั้นฮะ